วันนี้นะครับมีเครื่อง PS2 นะครับมาจำหน่ายนะครับเป็นรุ่น SCPH70006 นะครับหรือรุ่น 76,000 นะครับ อันนี้ก็คือสภาพตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี้อ่านแผ่นหรือเปล่าได้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าไม่มีแผ่นรองนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะทำการให้มันเล่นผ่านแฟลชไดร์ได้นะครับ ตัวเครื่องสภาพแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ เครื่องเคยถูกเปิดแกะมาแล้วนะครับน่าจะเคยซ่อมหัวอ่านมาแล้วแหละ อ๋ออันนี้มีแผ่นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองอ่านแผ่นนี้เลยแล้วกันนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีนะครับเป็นหม้อแปลงอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้ของแท้นะครับ แล้วก็ สาย AV นะครับ สาย AV อันนี้ของก๊อปนะครับ แล้วก็มี Memory Card นะครับ Memory Card นี่ของแท้เลยนะครับอันนี้มันเป็น Mem Boot นะครับลงโปรแกรมไว้แล้วนะครับมันจะสามารถทำให้เกมเนี่ยเครื่องนี้เล่นผ่านแฟลชไดร์ได้นะครับ แล้วก็จอยแท้นะครับ1ตัวนะครับ เดี๋ยวผมเสียบเครื่องลองให้ดูนะครับ เสียบอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับก็เปิดเครื่องนะครับ อ๋อแสดงว่าอ่านแผ่นก๊อปอยู่นะครับ แต่เราก็ไม่รับประกันนะครับว่าจะอ่านได้ดีเยี่ยมขนาดไหนนะครับ เพราะว่าหลักๆแล้วเราเอามาทำให้เล่นผ่านแฟลชไดร์นะครับ หัวอ่านน่าจะไม่ค่อยดีแล้วแหละ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะนานนะครับ ก็เป็นว่าเราตีไปเลยแล้วกันว่าหัวอ่านเนี่ยไม่น่าจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบนะครับตัวที่เป็นเมมบูทนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเข้าโปรแกรม Free Mac Boot นะครับ เพื่อเล่นเกมผ่านแฟลชไดร์นะครับ กดเลือกเข้ามาที่ PlayStation 2 นะครับ มันก็จะขึ้นมาที่หน้าต่าง OPL นะครับถ้าเราเสียบแฟลชไดร์ที่มีรายชื่อเกมเนี่ยมันก็จะมีเกมขึ้นมานะครับเราก็กดเลือกเล่นได้นะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อไปเนี่ย เราจะให้แฟลชไดร์นะครับขนาด32 จิกนะครับจะลงได้ประมาณ 6-9 เกมนะครับก็สามารถเลือกเกมที่ต้องการได้นะครับ อ๋อเดี๋ยวผมมีตัวฮับอยู่ เดี๋ยวลองเสียบตัวฮับดูนะเพราะตัวฮับรู้สึกว่าจะยังมีเกมอยู่นะครับ น่าจะเกมหนึ่งมั้ง อ๋อมีอยู่ 3-4 เกมนะครับ เอากดวงกลมกดวงกลมเข้าเกมนะครับ นี่นะไม่มีแผ่นแล้วนะครับเอาแผ่นออกไปแล้ว นะก็เข้าเกมได้ปกตินะครับ ก็ลูกค้าถ้าสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับเครื่องนี้เรา ขายอยู่ที่ 1,500 นะครับไม่แพงนะครับเพราะว่าสภาพเครื่องไม่ได้ สวยมากนะครับ มีร่องรอยพอสมควรนะครับก็เอาไปเล่นเพลินๆได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ